โอเค วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมของ Ikaris เริ่มแล้วเนาะก็มาแล้วกิจกรรม Ikaris แล้วก็ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันนะครับวัน 2 วันก็จะมีกิจกรรมของ Thanos มาก่อนหน้านี้แป๊บหนึ่งเนาะก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบาย 2 กิจกรรมนี้เลยละกันเนาะผมเห็นเพื่อนๆในกิลด์ผมหรือผมเชื่อว่าใครอีกหลายคนแหละน่าจะงงกับกิจกรรม Thanos เดี๋ยวจะอธิบายกิจกรรม Thanos ก่อนนะครับก็กิจกรรม Thanos เนี่ยจะเป็น หลักชัยหรือว่า Milestone เนี่ย ที่เราต้องเล่น บลิตซ์ เพื่อเก็บไอ้ Thanos Thanksgiving Orb Fragment อันเนี้ยแต่จริงๆแล้ว มันไม่ใช่ Orb Fragment นะ คือมันชื่อ Orb Fragment แต่ว่ามันเป็นแค่เหมือนเป็น เนี่ยอันเนี้ยมันเป็นเหมือนเป็นแค่แต้มที่เอาไว้เก็บ แต้มใน Milestone เฉยๆเนาะก็เราสามารถได้จากตรงเนี้ยฟรีๆด้วยการเล่น บลิตซ์ เนาะเป็นจำนวนทั้งสิ้นแล้วเนี่ย 780,000 เนาะ 780,000 หน่วยตรงเนี้ยเนาะแล้ว 780,000 หน่วยตรงเนี้ยมันก็จะไปเติมแต้มใน Milestone ตรงนี้ นะครับก็ 780,000 เราก็จะเก็บรางวัลได้ถึงแค่ Milestone Level 28 ตรงนี้เนาะซึ่งของรางวัลก็ตามนี้เลยเนาะที่สำคัญสำคัญก็จะเป็นอันนี้เนาะ Prestige of Fragments เนี่ยอันเนี้ยก็คือจะมีของดีๆอยู่ข้างในมากมายนะครับก็มีรางวัล เขาเรียกอะไรมีแจ็คพอตอยู่นะถ้าใครดวงดีก็จะได้แจ็คพอตดีๆไปแต่ส่วนใหญ่จะไม่ได้เนาะ ก็ ผมเห็นคนได้ก็ มีคนได้10ล้านไปเนาะทอง10ล้านมีโอกาสที่จะได้ 0.12% เนาะแล้วก็ Training Material 1,000 ชิ้นอะไรเงี้ยอันนี้ก็300ชิ้นอันนี้150อื่นๆเนาะอันนี้ Mega Orb อันนี้ 10,000 shard นี่เท่ากับกี่ลูก5ลูกเนาะเพราะลูกละ 2,000 อันนี้ก็ได้ กี่ลูก 20,000 20,000 อันนี้ก็10ลูกนะครับ ของรางวัลแจ็คพอตดีๆเพียบเลยอันนี้ก็สุ่มอันใดอันหนึ่ง เนาะ3ล้านElite Orb Elite Credit 5 เนี่ย Elite 5 Elite 6 ตรงนี้ก็เปอร์เซ็นต์ตามนี้เนาะได้อย่างละลูก ก็มีโอกาสที่จะ drop 1ใน3อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะ1ล้าน เนี่ยแจ็คพอตก็ไปเลื่อนดูเอาเองแล้วกันเนาะ เยอะเลย ก็ ขอให้โชคดีเนาะก็จะได้ประมาณคนละประมาณ 2-3 orb ผมไม่ได้คำนวณ เนาะว่าจะได้กี่ orb ต่อคนซึ่งจริงๆแล้วกิจกรรมเนี้ย เราเห็นแหละว่ามันมีเนี่ยถ้าจะทำให้ครบแต้มจริงๆเนี่ยมัน3ล้านแต้มซึ่งเป็นไปไม่ได้เลย ในการเล่นแบบฟรีเนาะก็กิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมที่เหมาะสำหรับ สายเปย์เนาะเปย์เยอะๆเปย์หนักๆก็มีฝรั่งเขาคำนวณ เงินมาแล้วว่าแบบว่าถ้า จะเล่นกิจกรรมเนี้ยให้ได้3ล้าน3ล้านแต้มเนี่ยต้องทำไงต้องใช้ตังค์เท่าไหร่สรุปว่าประมาณ 2,000 ดอลลาร์หรือว่าประมาณ 6-7 หมื่นบาทเนาะ <laughs> ถ้าใครมีเงินเหลือที่จะใช้ก็ตามสบายเนาะแต่ส่วนตัว ผมและใครหลายๆคนเชื่อว่าไม่มีอยู่แล้วเนาะจะใครจะมาใช้ตังกับเกมเนาะแบบ70,000ก็ไม่รู้สิแล้วแต่คนอาจจะมีก็อาจจะมีคนมีตังขนาดนั้นก็ได้เนาะใครจะไปรู้เนาะก็นี่แต่จริงๆมันจะมีอันนี้อีกนะจะไม่ได้หยุดที่ 780,000ก็จะมีไอ้มันอยู่ไหนเนี่ย1 power core bundle มันจะมี1 power core bundle อยู่ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวเลื่อนหาแป๊บนี่อันนี้ก็จะมาทุกวันเนาะเมื่อวานผมก็กดไปแล้ว อันนี้ก็ เนี่ยแหละต้องกดทุกวันเนาะรางวัลก็ที่จะได้ก็จะเป็น Thanos Giving of Fragment เนาะก็เอาไปเติมแต้มใน milestone นั้นได้ เนาะในวันละพันอันนี้ก็ milestone of two fragment of เกียร์ส้มเกียร์ทองอะไรก็ว่าไปอันนี้ก็เป็น Elite 5 Credit เนาะแล้วก็ Silver Promotion Credit ก็กดซื้อไปเลย1 Power Core ขนหน้าแข้งไม่ร่วงเนาะกดไปโอเคกิจกรรม Thanos ก็จะมีประมาณนี้ นะครับก็ใครมีเงินก็เปย์ไปใครไม่มีก็ไม่ต้องเปย์เนาะก็จะได้รางวัลแค่ประมาณแถวๆนี้ ไม่น่าเกิน28 29ไปเนาะ29เนี่ยไม่น่าเกินน่าจะได้ตรงแถวๆนี้ ก็ โอเคแหละก็โอเคแล้วเนาะกิจกรรมฟรีอ่ะแบบ เราไม่ต้องทำอะไรเยอะอ่ะเราได้ของพวกนี้ฟรีก็บ่นมากไม่ได้ <laughs> นะครับก็ต่อมาอันนี้กิจกรรม Ikaris แหละก็จะมีการเก็บแต้ม2 Milestone Milestone แรกเนี่ยก็จะให้เล่นBlitz War Arena Raid คะแนนก็จะตามนี้เลยแพ้หรือชนะใน War ก็ได้ได้50แต้มแพ้หรือชนะใน Arena ก็ได้ได้30แต้ม นะครับเล่น Raid แพ้ชนะก็ได้เนาะ20แต้ม Blitz Sim Blitz แต้มก็ตามนี้เลยแล้วก็จะมีแต้มพิเศษสำหรับตัวละครที่มีแท็ก Eternal Connection ก็จะได้แต้มเพิ่มเข้าไปอีกก็ จะไม่พูดเยอะละกันให้ไปคำนวณเอาเองนะเดี๋ยวเสียเวลาก็เราเก็บแต้ม จากการเล่นพวกนี้ต่างๆปุ๊บ ก็เพื่อที่จะมาเก็บไอ orb อันเนี้ย Eternal Spirit ไม่ใช่ orb สิ Eternal Spirit นี่จะเป็นค่าเงินเนาะเป็นค่าเงินที่เอาไว้ซื้อของใน shop อันนี้เนาะ shop ที่มี Character Chart อยู่ตรงนี้แล้วก็มี Yellow Flash Bits อยู่ตรงนี้ที่เอาไว้ซื้อชุด Hawkeye ชุด Hawkeye เป็นไง ชุด Hawkeye หน้าตาเป็น แบบนี้เนาะส่วนตัวผมจะไม่ซื้อแล้วกัน ไม่ค่อยอิน นะผมจะเอาไอ้ค่าเงินตรงเนี้ยไปซื้อพวกเกียร์เขียวเนาะเพราะว่า Dark Dimension 5 มาแล้วแล้วผมดูดิไม่มีเกียร์เขียวเลยเนาะก็จะ save ไอ้ ค่าเงินตรงเนี้ยจากการซื้อ Yellow Flash Bit เนี่ยก็เปลี่ยนไปซื้อ เกียร์เขียวแทนเนาะหลักๆก็ต้องซื้อ Ikaris อยู่แล้วทุกรอบ เนาะทุกรอบของการ refresh ร้านค้าเนาะ7 โมงบ่าย 3 3 ทุ่มเอ้ย5 ทุ่มนะครับก็จะรีวันละ3รอบก็ซื้อได้วันละ3รอบเนาะอันนี้ ก็ เล่นเล่นเล่นไปนะครับ Milestone ตรงนี้ก็ Milestone แรกที่บอกเนี่ยมันจะ run ในระยะเวลา 2 วันเนาะก็ 3,500 แต้มเนี่ยก็เก็บให้ทันภายใน 2 วัน เนาะมันก็จะ refresh อีกรอบหนึ่ง แล้วก็อันนี้จะเป็น Milestone 7 วันละ 7 วัน อันนี้ทำอะไรได้บ้าง ใช้ Campaign Energy Campaign Energy คืออะไร คือ Energy สีเหลือง อันนี้ก็ใช้ 1 พลังงานเท่ากับ 1 แต้มใน Milestone ก็ถ้าอยากได้ ให้ครบเนี่ย 3,000 แต้มเนี่ย ก็ผมว่าไม่ยาก มันทำให้ทำตั้ง 7 วัน ใช้พลังงานวันละ 500 พลังงานก็ได้แล้ว ชิวๆเนาะกับเกินเลยอะเกินเลยแหละ ก็ง่ายๆดี ง่ายดีชอบอันนี้ก็ชิวๆนะครับ ปลดล็อกฟรีๆ Ikaris นี่น่าจะได้4ดาวกัน ทั่วหน้าเนาะถ้าไม่ได้ติดปัญหาอะไร ไม่มีอะไรเลย อันนี้เป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างดีมากๆ ไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องอะไรเลยนะครับ ต่างจาก กิจกรรม Thanos เมื่อกี้เนาะจะเห็นว่าต่างกันมากๆ ก็มีอยู่เท่านี้แหละ นะครับ เนื้อหาของการอธิบายกิจกรรม 2 กิจกรรมวันนี้ นะครับ ก็เดี๋ยว จะมีอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะที่จะพูดถึงตัวละครที่มาใหม่ จะมาใหม่ใน patch หน้า 5 ตัว เป็น patch ปลายปีนะครับ ก็เลยมี 5 ตัวเดี๋ยวจะไปอธิบายในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ก็ฝากรอติดตามคลิปนั้นด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ